แอนโทนี
เฮ้ย เอาวะ เป็นไงเป็นกัน
แอนโทนี
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยมึงอยากตายได้ไงวะ
ขอโทษนะครับพี่ผมขอโทษแทนเพื่อนผมด้วยนะครับ นี่แอนโทนีนี่นายทำบ้าอะไรของนายเนี่ย
ไอไม่ได้อยากฆ่าตัวตายจริงๆ ไอก็แค่อยากสลบ อยากหมดสติ เผื่อจะได้กลับไปในอดีตกับเขาบ้าง อยากเจอเจ้าหญิงมินพยู แต่เมื่อกี้ ใครไม่รู้ผลักผม
ก็คือสัมภเวสีผีเร่ร่อนยังไงล่ะ
What?
สัมภเวสีก็คือวิญญาณ นายคงเคยได้ยินเรื่องตัวตายตัวแทนใช่ไหม ทุกที่มีสัมภเวสีผีเร่ร่อน พวกเขาอยากจะไปเกิด ถ้าเกิดมีใครสักคนคิดที่จะฆ่าตัวตายขึ้นมา หรือจังหวะที่ใครคนนั้นดวงตก มันก็จะดึงพวกเราเข้าไปทำลายได้ นี่ต่อไปนายอย่าทำแบบนี้อีกนะ ไม่อย่างนั้น นายจะได้กลายเป็นตัวตายตัวแทนของพวกสัมภเวสีแน่นอน อดทนรอคอย เพราะผมเชื่อว่าอีกไม่นาน ความจริงทุกอย่างจะปรากฏ
อย่างนี้ หมอคิดว่าคุณเลเลยากับคุณเลนันทามีส่วนเกี่ยวข้องด้วยเหรอ?
ผิดตรงไหน ที่ฉันได้ทำเลวหรือยำชั่วช้าเพียงใด ทำไม ต้องถูกลงโทษทัน เหยียบซัก